ตามกันต่อเลยนะครับกับทีมงานช้างเผือกนะครับ ช้างเผือก สามสิบหกสิบห้านะครับคือเลยกำกับนะครับ ช้างเผือก ครับมาเกิดบัตรในประจำรายการอีกค่ายหนึ่งนะครับ ช้างเผือกครับอ่ะอรุณรอยเชียร์เลยนะครับ สีดีแน่นอนนะครับช้างเผือก ครับทีมงานช้างเผือกนะครับพี่น้องครับช้างเผือก
ลงซาซาตกใจใจอย่างนี้หลาย คุณทำได้คุณรับสองเด้ง
สามสิบหกสิบห้านะครับ
เด้งหนึ่งคือทุนเด้งสองคือกำไร เพราะฉะนั้นจงจง
สามสองหนึ่งไป
ดันไปลูกดันไปดันไปลูกดันไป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 ดัน ดันไปเออ
ไปได้นะครับพี่น้องครับช้างเผือกนะครับ
เป็นลักษณะตอนยิ้ม โหนกพอประมาณทันรู้สึกไปก้อนนะครับ
แล้วไปดูเพื่อนมันเนี่ยนะครับการเดินทางของช้างเผือกเนื่องจากทางมันตัวใหญ่มันก็เลยไปที่หน่วย
ได้ครับเข้าไล่นะครับ
ครับผม
อ่าเข้าไล่ที่มันซ้อนกันสองกลุ่มยังไงนะที่ผม ด้านหน้าจอ
นี่ว่าใช่หรอพี่
สามร้อยผ่านไป
สามร้อยพันไปแล้วนะครับช้างเผือกนะครับ
ช้างใหญ่ ตัวเลขที่กำหนดเป็นตัวเลขที่ ไม่สูงโยกเบาๆลง
นั่นละ
เบาๆอยู่ใน เมฆเท่าๆนะเขาเป็นขั้นเป็นขั้นเด้อ กัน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 ต้องเลยอย่างกันหรือเปล่า
อืม
ดูเลขสี่ร้อยเลย
ครับ
ต้องเรียกสี่ร้อยนะครับพี่น้องครับช้างเผือกนะครับ
เออแน่นอน
ไปเหมือนช้างเดินเวลาลงก็ลงเหมือนช้างเดิน
ลงช้าๆเหมือนช้างเดินช้าๆพอโยกไปหมุนตีลูกแค่ไปเรียงนั้น
ครับ เบามากๆนะครับพี่น้องครับ เบาเป็นเบาเลยนะครับพี่น้องช้างเผือกนะครับ
ยกเลขแบบประมาณว่าคุณเตียท่าน อ่ะลงไปว่าจะได้กะเบิ้งเลขที่ร้อยคือเก่าครับ
ครับครับผม หกสิบผ่านไป
น่าจะห้าวินี่แหละหรือว่าสี่ร้อยพอดีอ่ะชัดเจนครับ
เบามากๆเลยนะครับ
เบิ่งนำกันเห็นนำกันมันก็สบายใจนะครับ
ครับเบานะครับพี่น้องครับนะครับตรงคางนี่นะครับ เบามากๆนะครับ
ครับเรา คุยกันก็บอกเรื่องของที่นั่นคือถือว่า
นี่ครับคางต้นยกค่าเลยนะครับนี่
หรือว่าโลเบิร์ดสายควัน
ครับ
โอ้เป็นไรฟองครับ ลงในช่องในฟองนะ
และไม่สูงแล้วนะครับ
ตามลงมา เออ สี่ร้อยแปด
สี่ร้อยแปดคะแนนนะครับ
คะแนนสี่ร้อยแปดคะแนน